เคยหรือเปล่าล่ะครับอยู่ดีๆแฟนตัวเองก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปคงไม่ใช่อาการทั่วไปแน่นอนแบบนี้ชักเริ่มมีพิรุธแล้ววันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันเพื่อจะได้เตรียมตัวรับมือกันได้ทันแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย ห้าสัญญาณที่บอกว่าแฟนของคุณอยากโสดนะครับ มาเริ่มกันที่หนึ่งส่งข้อความไปหาอ่านแล้วไม่ตอบแบบนี้มันเกินไปจริงหรือเปล่าล่ะครับบางทีคุณส่งข้อความไปหาขึ้นว่าอ่านแล้วแต่ไม่เห็นตอบหนักกว่าตอบกลับมาแค่สั้นๆอีกนะครับเพราะถ้าหากเขาไม่ว่างก็แค่พิมพ์มาบอกจะได้รู้เพราะถ้าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณจริงๆเขาจะรู้ว่าผู้หญิงเป็นพวกที่คิดมากแค่พิมพ์มาว่าไม่ว่างก็จบพอจะเข้าใจได้แต่เนี่ยแค่จะตอบยังไม่ตอบเลยนะครับมันชักจะเกินไปแล้วจริงหรือเปล่าล่ะครับ สอง ไม่ใส่ใจเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ใส่ใจคุณแบบไหนดูแลคุณอย่างดีพอมาเดี๋ยวนี้เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนตามแทบจะไม่เห็นหัวคุณเลยด้วยซ้ำบางครั้งสิ่งที่ผู้หญิงต้องการไม่ใช่ต้องการความรักที่หวานแหววเหมือนตอนวันแรกที่คบกันนะครับแต่ขอให้มันเสมอต้นเสมอปลายการที่แฟนทำแบบนี้แสดงว่าเขากำลังเบื่อคุณอย่างแน่นอนนะครับ สาม สนใจแต่เรื่องของตัวเองแน่นอนนะครับถ้าเขาไม่สนใจคุณแล้วสิ่งที่เขาทำได้นั่นก็คือการสนใจแต่เรื่องของตัวเองเขาจะไม่มายุ่งกับคุณเลยนะครับเหมือนคุณแทบไม่มีอิทธิพลในชีวิตของเขาอีกต่อไปแบบนี้มันก็ไม่โอเคถ้ายังรักกันอยู่ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้จริงหรือเปล่าล่ะครับ สี่ เวลาเล่นมือถือหรือพิมพ์อะไรก็มักจะชอบยิ้มเล็กยิ้มน้อยอาการแบบนี้บางทีอาจจะเกิดได้หลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่พึงระวังไว้นั่นก็คือเขาอาจจะกำลังแชทอยู่กับคนอื่นก็ได้โดยบางครั้งนะครับคุยกันสนุกจนเผลอลืมตัวยิ้มออกมาให้คุณเห็นถ้าเป็นแบบนี้มันก็ชักจะเกินไปหน่อยนะครับยิ่งถ้าเขาเก็บมือถือไว้ใกล้ตัวบ่อยๆจนผิดสังเกตยิ่งชัวร์เลยนะครับแสดงว่ามีความลับซ่อนอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ห้า มีเรื่องหรือมีปัญหากันมักไม่ยอมคุยยอมเคลียร์บางทีเวลาทะเลาะกันแทนที่จะมานั่งคุยปรับความเข้าใจกันเขากลับไม่สนใจที่จะพยายามปรับความเข้าใจกับคุณบางทีก็ทำท่าทีไม่พอใจแล้วก็หายไปอาจจะออกไปนอกบ้านหรือเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแบบนี้ถ้าเจอบ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกันจริงหรือเปล่าล่ะครับ แล้วนี่ก็คือห้าสัญญาณที่บ่งบอกว่าแฟนของคุณกำลังมีความคิดที่อยากจะโสดขึ้นมาที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้แต่ในบางครั้งบางทีนะครับเขาก็ไม่อยากจะบอกเลิกคุณเพียงแต่ว่าการกระทำของเขามันใช่ทุกอย่างนะครับสำหรับการพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างไรก็ดีท่านเพื่อรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ